เมื่อมีอาการหวัดคัดจมูกและปวดศีรษะ
บรรเทาด้วยยานัดหมอมี
ใช่ละกา
ยานัดหมอมี
บรรเทาอาการริดสีดวงจมูก
ครับผม
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ยานัดหมอมี มีจำหน่ายทั่วไทยเปลี่ยนฉลากใหม่จำไว้ให้ดี
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
สวัสดีครับวงลางสะอื้นครับรายงาน รายงานตัวครับ คุณจินตลาคุณก้อย
ดีค่ะ
อ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่แอดค่ะ อยู่บิลลี่รีสอร์ท
พี่แอด
เจ้าของรีสอร์ทนะคะ
อ๋อพี่แอดนี่
บิลลี่รีสอร์ท
กำลัง ไม่ทำวงต่อใช่พี่แอด วงโอ้โหโอ้คาราบาว
ไม่ get ไม่ get ทำค่ะทำ
อ๋ออ๋อ หลังจากพี่แอดยุบวง แล้วทำวงต่อมาทำรีสอร์ท
ทำรีสอร์ท
อ๋อคนละแอด อันนี้แอดชัยนาท
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามาจากอังกฤษเลยฮะ
จริงแล้วอยู่ต่างประเทศกันค่ะ แล้วก็เราก็มาทำรีสอร์ททิ้งไว้เวลาก็เพื่อนๆมาก็มาพักกัน
อืมอยู่อยู่อยู่อังกฤษอยู่แถวไหนครับ
อยู่ตอนใต้ของอังกฤษค่ะ อยู่ใกล้ๆฝรั่งเศส
อ่าเมืองอะไรเมืองอะไร
เออเดวอนค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆผมเลยฮะ ผมอยู่แถวแคมบริดจ์ฮะ ผมใกล้ไหม
ใกล้ก็ใกล้ขับรถก็ไม่ไม่
อ๋อแคมบริดจ์อ่าเมื่อก่อนผมไปค้าแข่งอยู่สโมสรแมนยู
วันนี้มาค้าแข่งอยู่ชัยนาทแล้วกัน
ใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณบ่ายสามไปเตะฟุตบอลกับฟุตบอลดารา
แล้วก็พอเตะเสร็จแล้วก็ เออกินเลี้ยงกันแล้วก็ร้องเพลงกันนิดหน่อยแล้วก็จะมาพักผ่อนที่
ไม่ไม่นิดหน่อยนะงานวัดศรีมงคลนะ งานใหญ่นะงานเวทีใหญ่
แล้วก็เสร็จจากธุระแบบเตะบอลเสร็จร้องเพลงเสร็จกินเลี้ยงเสร็จก็จะมาพักที่พักผ่อนที่
บิลลี่
บิลลี่รีสอร์ท
รีสอร์ท
นะคะมีห้องแบบห้องเล็กห้องใหญ่นี่ เมื่อตะกี้เปิดแอร์เย็น
เย็นเฉียบเลยครับ
เดียวแอร์เย็นมากเลย
โอ้โห
นี่คือ
พี่แอด
ของพี่แอดนะคะเจ้าของ
ไม่ใช่พี่แอดคาราบาวนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่กับคนแอดค่ะ
อันนี้
แอดผู้หญิงนะคะ
นี่พี่แอดเมืองอะไรเมืองอะไรนะ
อยู่อังกฤษค่ะ
อ่ะ
อยู่อังกฤษ
เมืองเมือง
อยู่เดวอน
เดวอนอ่าเดวอนเมืองเดวอนนะฮะ
ก็
สวยค่ะมีทะเล
ก็ใครผ่านไปผ่านมานะคะเอออยากแบบมาพักผ่อน
มาเที่ยว
มาเที่ยวอะไร
มาทำบุญ
มาเที่ยวมาทำบุญอยากจองที่นอนนะคะของเราเนี่ย
เอาบอกบอกที่อยู่หน่อย
บอกบอกบอกที่อยู่หน่อยค่ะ
ที่อยู่ที่
ตำบลตลุกค่ะตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทอยู่ระหว่างศาลาแดงกับวัดตลุกค่ะ
ครับ
เรียบ เรียบคลองมหาราช คู่ขนานของสายเอเชียค่ะถ้าไปทางเหนือผ่านค่ะ
เขาเรียกว่าบิลลี่ บิลลี่รีสอร์ท
ค่ะ เราเพิ่งมาปรับปรุงใหม่
ครับพี่พี่แอดเป็นอะไรกับบิลลี่โอแกนฮะ อ๋อไม่เกี่ยว
ขอตัวก่อนนะคะ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับที่แนะนำนะฮะ อ่าไปเจ๊เราไปข้างใน เราไป เราไปดูรีสอร์ทกัน อันนี้รีสอร์ทนะฮะบิลลี่ใครที่จะมาทำบุญหรือมาเที่ยวฮะจองได้นะฮะ จองได้นะครับ วันนี้ อันนี้เจอ ทีมงานของกินพี่นุกูลสวัสดีครับพี่นุกูล วันนี้วันนี้งานอะไรครับพี่
อ๋อวันนี้เป็นงานฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูงานวัดบ้านนอกของเรา หลังจากที่มัน
ชื่อวัดอะไรฮะ
วัดศรีมงคลนะครับตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
ครับพี่
วันนี้ประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ นเนี่ยฮะจะมีฟุตบอลเอ่อ entertain ในฝัน
ดารา
ในฝันเลยระหว่างดาราพระเอกช่องเจ็ดดาวตลกท็อปท็อปกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันนำของชวนชื่นมา อิทโปงลางสะอื้น
สะอื้น
แล้วก็มาดูโอเมรู้ออกไหมฮะแล้วก็มีอดีตแชมป์โลกสองสมัย เมืองชัยกิจเกษมมาแล้วมาแล้วนะฮะ
โน่นโน่น
มาเรียบร้อยแล้วครับ
เมืองชัย
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาพักเรียบร้อยแล้วครับอยู่นี่ครับ วันนี้ full team ครับ full team
ครับ
full team ครับแล้วมาชมและปิดท้ายด้วยงานกลางคืนห้ามพลาด
ครับ
ตั้งแต่หกโมงครึ่งประมาณหกโมงครึ่งฟ้า มืดเนี่ย
สลัว
จะพบกับ ก๊อปปี้อันดับหนึ่งของเมืองไทย
กิตลา
ดนตรีแบบสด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 นี่ครับ
สดด้วยนะคะ
กิตลาคุณก้อยโทนิ่งโชว์
นะครับเดี๋ยวไม่ทันนะฮะมาแล้วไม่เกิน ไม่เกินสามทุ่มตรง ไม่เกินสามทุ่มตรงเราจะดูฟรีคอนเสิร์ตของ ดูโอเมแบบ
เมาทุกขวด เจ็บปวด
ทุกเพลง
ทุกเพลง
ชนแก้ว
ครับ
ชนแก้วเก็บแรงไว้ยกแก้วเก็บแรงไว้ยกแก้วอะไรเนี่ยฮะโอ้เมาเมาครับเพลงเขาเมา
ครับผม
เดี๋ยวเจอครับคืนนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
เย็นเนี้ย เดี๋ยวไปดูฟุตบอลอันนี้อันนี้ทีมงาน
อันนี้ทีมงานครับทีมเจ้าของเจ้าของเจ้าของ
ร้านร้าน ริเวอร์อะไรนะริเวอร์ The River Sand and Bar นะครับผม
มาแล้วนะคะหลังน้ำท่วม
นะครับผม อันนี้ผมมาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะครับถ้าผมขึ้นเวทีแล้วถ้าหายตัวนี่นะ นะครับ มารอ
อยู่ค่ะอยู่ยาว
อยู่ยาวนะครับผมขอบคุณครับนี่ครับ เขา คนไหนคนไหนคนนี้เหรอ เก็บเก็บเก็บภาพไปแล้วนี่ นี่เก็บภาพไปแล้วเนี่ย อ่า เสียอ้วนนะครับผมเก็บภาพไปแล้วครับ นี่ บอกมาให้หมดเดี๋ยวขึ้นเวทีจะได้ประกาศทีเดียวเลย เจ๊หมีหมูกระทะนะ ปลาอ้วนนี่ทะเลสดอะไรนะ
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันโอ้ย เออ ฝั่งนี้ครับริเวอร์แซนนะ นี่ครับขาประจำฮะนี่คืนนี้ห้ามหายตัว
ไปหาเมืองชัยคุยหน่อยเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ
อดีตแชมป์โลกต่อต่อนู่นนู่นนี่ลูกชาย
ลูกชายลูกชายหล่อโอ้หล่อเป็นพ่อเลยนี่ครับผมสวัสดีครับพี่ครับ โอ้โหนี่มีดีกรีนะครับผมเป็นแชมป์โลกนะฮะ
อ๋อ สองเป๊กกันเมาแล้ว
สองเป๊ก
ดีกรีไหน มันคือเพื่อนนุกูลมันจะชัยนาทบ้านเดียวกันเนาะ
อ๋อคนบ้านเดียวกันครับผมอ่า
ไปไหนเพื่อนจัดกิจกรรมดีๆให้กับบ้าน
ครับ
เกิดของตัวเองก็ในในฐานะที่ผมเมืองชัยกิจเกษมก็คือคนชัยนาทด้วยกัน
อ๋อครับ
เลยมาร่วมกิจกรรม
ครับ นี่แหละครับ
แล้วก็
ตัวจริงเสียงจริงอ่า
เสร็จเรือสีมงคลวันนี้มีฟุตบอลกลางคืนกลางคืนมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรดูโอมงดูโอเมเนาะ
ครับผม
แล้วก็ถัดจากนี่ไปก็มีมวยวัดอะไรกระต่ายกระต่ายนี่แหละ
ครับผม
ยังไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าคืนนี้ที่วัดนั้น
ครับ แต่แต่แต่วันนี้ที่ที่วัดศรีมงคลนี้เจอแน่นอน
เจอกิจกรรมฟุตบอลก่อน
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
เตะฟุตบอล
พบกับผมศูนย์หน้า
ให้นักมวยมาเตะฟุตบอล
ศูนย์หน้าตัวยืนข้างถังเบียร์
ขอบคุณครับนี่ นักมวยชื่อดังของเราครับนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องกันนะเออ เข้าไปดูในห้องกันโอ้นี่เตรียมอาหารไม่ต้อนรับเยอะแยะเลยครับนี่มีก๋วยจั๊บนะฮะ โอ้ นี่ครับ
ก๋วยจั๊บอร่อยมาก
นี่ โอ้เจ้าของร้านน่ารักมากเลยฮะ
น้องเหนือ
ชื่อชื่อชื่อร้านอะไรฮะ
น้องเหนือพา
น้องเหนือพาแซ่บนี่
ก๋วยจั๊บ
พวกเราซับไปสองถ้วยแล้ว เออ เข้ามาดูรีสอร์ทฮะเจ้าของ เจ้าของนี่ไปทำธุรกิจที่ประเทศอังกฤษนะฮะ อันนี้เพิ่งบูรณะใหม่นะเนี่ยเออ
ดูห้องเราดีกว่า
เออ อันนี้ห้องนอนสี่คนนะ
นอนตายตาย
นอนสี่คนได้
คนสี่คนคือกัน เพื่อนตะเลิดไปอยู่เวียงจันทน์ค่อยบ่นึกบ่ฟันว่าสิได้
สี่คน เอาขอเอาขอนแก่นสี่คนวะ
ขอนแก่นนี่สี่คน
ห้าคนอย่างเดียว อันนี้มาดู โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ โอ้โห
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ตัวใหญ่มาก
ห้องสะอาดนะครับนี่
มันมีปลั๊กเสียบด้วย
เข้ามาจองได้นะครับใครจะเข้ามาพักที่ชัยนาทนะฮะ บิลลี่รีสอร์ทนะครับบิลลี่รีสอร์ท นี่ครับห้องสวยครับ
เอาหมูเสียบปลั๊กมาทางนี้หน่อย
อ่า เดี๋ยวสี่โมงนะครับสวัสดีครับพี่มานะปานดี ศูนย์หน้า เดี๋ยวมายืนกองหน้าคู่ครับพี่ เออเดี๋ยวสี่โมงเข้าไปเตะฟุตบอลที่ที่วัดนะครับแล้วก็หกโมงสี่สิบห้าเราขึ้นมินิคอนเสิร์ตนะครับผม อ่ะ
คุณก็อาบน้ำก่อนไหมหรือว่ายังไง
โอ้ยเดี๋ยวไปเตะบอลก่อนเข้ามาครับ
เนาะเออไปเตะบอลค่อย
เออ เดี๋ยวสักครู่จะไปถ่ายทอดสดคุณบุญวีนาน้อยนะฮะ จำจำได้ไหมสามคนผัวเมียเราที่ภูเก็ตอ่ะ
จำได้
บุญมีนะ
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
นี่นี่นะเตรียมที่นอนไปแล้วมา
มามา
เตรียมที่นอนแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่ครับจะไปไลฟ์สดที่สนามฟุตบอลนะฮะที่วัดศรีมงคลนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเย็นนี้
ขนมเราเพียบเลย
สนับสนุนโดยชุดกีฬามาทดอ ใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์